เดินกับน้องหมาเอื้ออาทรอีกแล้วนะคะ เป็นเจ้าของกันทั้งหมู่บ้านค่ะ วันนี้เป็นคิวครอบครัวเรานะคะ นางเข้าใจภาษาไทยด้วยค่ะ นางเข้าใจภาษาไทยด้วย ไม่กล้าพูดคำนั้นนะคะ ถ้าพูดออกมานางจะวิ่งทันทีเลย นางน่ารักมาก เส้นนี้จะมีอะไรน่ารักน่ารักตลอดเส้นทางนะคะ ป้ายห้ามขับเร็วนะคะ ผักกูดนะคะ ดองผักกูด อีกสักสามอาทิตย์ก็ได้กินแล้วค่ะ จะมีอาร์ตเป็นช่วงๆนะคะ จะมีอะไรน่ารักน่ารักซุกซุกซ่อนอยู่ทุกที่ค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะ ซานตาคลอส <laughs> อยู่ในโพรงไม้ได้อย่างไร ที่นี่โอโซนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะนะเห็นไหมคะตะเกียง นั่งรอแม่นะคะ ไปลูก ไป ไปลูกไป ถนนบางช่วงยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ มันไม่ได้รับแสงแดดอะค่ะ เนี่ยค่ะ ป่าเห็ด สวยงามนะคะ หิมะนะคะ สวยงาม แปลกนะคะ หินเนี้ย ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหิมะ แต่มันไม่ล้มค่ะ มีตลอดเส้นทางนะคะ ไออาร์ตวางหินสมดุลธรรมชาติ แรงโน้มถ่วงโลกเนี่ย